สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ และในวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอไม่ได้อิงจากดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาลอตนี้และไพ่เลนมองนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ และก่อนที่แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตา แม่หมออยากจะบอกกล่าวทุกท่านที่เกิดในราศี พฤษภนี้ให้ทราบว่า วันนี้แม่หมอแต่งตัวไม่เหมือนเช่นเคย เพราะว่า เมื่อเดือนที่แล้วคือเดือนตุลาคม แม่หมอประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครูนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยต้องได้ใส่ชุดสาลีนี้นะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ก็อย่างพระพุทธเจ้า ก็มาจากประเทศอินเดีย หรือทาง ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มาจากอินเดีย ครูบาอาจารย์ก็มาจากทางอินเดียนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยต้องใส่ชุดสาลีประกอบพิธีกรรมทำพิธีบวงสรวงไหว้ครูนะคะ เพื่อให้เกิดพลังงานบวกเพื่อให้ได้รับสิ่งที่ดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ ครูบาอาจารย์เพื่อที่จะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นี้ ได้มาช่วยเหลือให้การทำนายจากแม่หมอนี้ได้แม่นยำ แล้วมามีพลังจูนกันกับไพ่ทาลอตและไพ่เลนมองนี้ให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ โอเค เมื่อเข้าใจตามนี้แล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน อันนี้แม่หมอไม่ได้ตรวจเกี่ยวไม่ได้ตรวจดวงชะตา โดยอิงดวงดาวเวลาตกฟากลัคนา นะคะ แม่หมออิงจากไพ่อย่างเดียว โอเค เรามาดูสถานการณ์ท่านที่เกิด ในราศีพฤษภประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 นี้นะคะ เจ้าชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าท่านนี้ โชคดีนะคะโชคดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นะคะ อันนี้โดยสภาพทั่วไปท่านมีความสุขดีนะคะ มีอิ่มอยู่ดีกินดีอิ่มน้ำสำราญนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน แต่โดยภาพรวมท่านก็มีความสุขทั้งทางใจและทางกายนั่นแหละ ทีนี้แม่หมอจะมาเจาะทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องการงานและการเรียนก่อนนะคะ สำหรับด้านการงานนะคะ ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการงานของท่านยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ดวงการงานมันยังเงียบๆนะคะ มันก็คือมันยังไม่ได้พุ่งรุ่งนะคะมันยังไม่ได้พุ่งรุ่งโรจน์มันจะเป็นยังไงก็คือการงานมันอยู่ในเกณฑ์เป็นปกติปกตินะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจการงานของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันอยู่ในเกณฑ์ว่าเป็นมาตรฐานมั่นคงนะคะดีอยู่แค่ไหนก็ดีอยู่แค่นั้นนะคะคือมันยังไม่ได้พุ่งขึ้นเลยโดยเฉพาะ สถานการณ์ที่แม่บอกหมอบอกนี้มันจะอยู่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาไปถึงช่วงกลางเดือน ช่วงกลางเดือนพฤศจิกานะ แต่ทีนี้ว่า พอเข้าสู่เดือนครึ่งเดือนหลังเดือนพฤศจิกานะ เริ่มแต่วันที่15เป็นต้นไปช่วงนั้นแหละด้านธุรกิจการงานของท่านก็จะไปได้ดีมากก็จะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจอยากจะให้เป็น และนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกัน ช่วงระหว่างต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ หากแม้นว่าจะมีการเทสข้อสอบหรือสอบอะไรก็แล้วแต่ ขอ ให้ท่านนักศึกษานี้ พยายามติวเข้มด้วยนะคะหรือว่าให้เพื่อนที่เขามีความมีได้เกียรตินิยมหรือว่าเป็นคนเรียนเก่งนะมาช่วยติวให้ก็จะเป็นการดีแล้วพอถ้ามีการสอบในช่วง ครึ่งเดือนหลังไปหาปลายเดือนพฤศจิกาช่วงนั้นท่านก็จะสอบผ่านแล้วก็จะมีโอกาสได้เกรดที่ท่านต้องการอย่างเช่นเกรด A เกรด B อย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ ช่วงระหว่างนี้ ธุรกิจการงานของท่านไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาชีพนั้นมันก็ยังเป็นมั่นคงเป็นมาตรฐานมั่นคงอยู่นะคะ มันไม่ได้หวบลงแล้วมันก็ไม่ได้พุ่งขึ้นนะคะมันยังไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่พอช่วง กลางเดือนเป็นต้นไปนั่นแหละ ด้านธุรกิจการงานของท่านก็จะดีหากแม้นว่าช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนเนี่ยมันอาจจะเงียบเหงาอยู่สักหน่อยพอ ช่วงวันที่15เป็นต้นไปถึงปลายเดือนนั่นแหละ ดวงการงานก็จะเริ่มมีผู้คนหลั่งไหลมารับใช้บริการธุรกิจการงานของท่านทำให้ท่านได้เป็นปลื้มได้ในช่วงนี้นะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งการเงินนะคะ ด้านการเงินแล้วเนี่ยดวงชะตาของท่านนี้ดีมากเลยนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภ การเงินดีนะคะ การเงินมันก็จะดีมากขึ้นดีมากขึ้นหรือบางคนก็ดีแบบมั่นคงมีเงินเก็บฝากเป็นกอบเป็นกำมากอยู่แค่ไหนมันก็มีอาจจะมีเพิ่มขึ้น มาก็ได้นะคะเอาเป็นว่าดวงการเงินของท่านดีดวงการเงินไม่ติดขัดขัดสนเลยท่านนะยังได้จับจ่ายใช้สอยแบบคล่องตัวนะคะได้จับจ่ายใช้สอยคล่องตัวในด้านการเงินเลยนะคะ การเงินก็อาจจะมาจากช่องทางนั้นช่องทางนี้นะคะ แต่ทีนี้ว่าการเงินนี้ เอาสรุปเป็นว่าการเงินนี้ท่านไม่มีปัญหาเลยแหละในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ และการเงินมันก็จะได้มาจากด้านการงานด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงไปปลายเดือนพฤศจิกาช่วงนั้นแหละงานมันจะสร้างเงินให้กับท่านได้เป็นสุขเป็นปลื้มนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วก็ยังถือว่าอยู่เป็นปกติดี ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็มีคนมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบให้กับท่านอยู่ แต่ถ้าว่า ท่านอาจจะยังไม่ใส่ใจ ในความรักสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าในหัวสมองของท่านนี้ อาจจะคิด มุ่งหวังในเรื่องการสร้างเงินสร้างทองเสียมากกว่านะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าใครจะมารักมาชอบมาจีบท่านก็ไม่ได้ เอาใจนี้ไปสวีทหวานกับเขาหรอกก็หากใครมารักดีก็รับไว้ก่อนรับไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านยังมีและอีกในหนึ่งท่านก็ยังมีการพินิจพิจารณาอยู่ว่าใครที่มารักมาชอบเราช่วงนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่าในสมองของท่านนี้จะมีแต่เงินดังนั้นท่านก็มาดูว่าคนที่มารักมาชอบมาจีบท่านนั้น ฐานะแห่งการเงินของเขาดีมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าคนไหนที่ฐานะด้านการเงินมั่นคงดี ท่านก็อาจจะเอาใจเอนไปคุยมากสักหน่อยนะคะหากแม้นฐานะการเงินของใคร ที่มาจีบท่าน ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ท่านก็อาจจะ มุ่งหน้าแต่คิดแต่สร้างเงินอย่างเดียวจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ต่อไปเรามาพูดถึงคนที่มีคู่ คนที่มีคู่หรือคนที่มี เป็นสถาบันครอบครัวนะคะจะเป็นว่า คนที่เคยแต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานจะจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนแล้วมาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามถือว่าเป็นความรักของคนที่มีคู่เป็นสถาบันครอบครัว ดวงชะตาของท่านดีอ่ะครอบครัวสถาบันครอบครัวของท่านนี้มันยังดียังมั่นคงยังอบอุ่นดีอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลย สามีกับภรรยาก็เข้าอกเข้าใจกันดี มีความผูกสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างเป็นเหตุเป็นผลดี ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่สวีทหวานกันแต่ว่ามันเป็นความรักที่อยู่ในฐานะที่ยั่งยืนและมั่นคง และมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะมีการเห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกันนะคะการดำเนินวิถีชีวิตคู่ความผูกสัมพันธ์ก็ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกว่าจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ ก็คือไปได้เรื่อยๆสบายสบายสบายชิวๆเลยนะคะ โอเค ด้านความรักก็ไม่มีคู่ทั้งคนโสด ด้านความรักก็ไม่มีปัญหาทั้งคนโสดและ คนที่มีคู่นะคะ เพียงแต่ว่าคนโสดนี้อาจจะยัง ไม่สละโสดเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องเคราะห์นะคะ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วนี่ท่านที่เกิด ราศีพฤษภ หากแม้นว่า ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นเดือนตุลาหรือปลายเดือนตุลาหรือต้น เดือนพฤศจิกา หากแม้นว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า ป่วยอะไรก็แล้วแต่แหละ พอ เอาเป็นว่าสักหนึ่งสัปดาห์ ผ่านไปนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สอง การเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านนั้นก็หายคืนดีมาเป็นปกติดีนะคะ เคราะห์เรื่องสุขภาพร่างกายนี้มันก็จะไม่มีมันก็จะหมดไป แต่ทีนี้ว่า ดวงชะตาของท่านให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเคราะห์นะคะ ถึงแม้ว่าท่านนี้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอีกแต่ให้ระมัดระวังเรื่อง คำพูดคำจานะคะเรื่องคำพูดคำจาเรื่องการ พูดจาไม่เข้าหูของคนใดคนหนึ่งอาจจะพูดจาแล้วมัน ไปสะเทือนอกสะเทือนใจของคนใดคนหนึ่งแล้วเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะให้ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะจะพูดอะไรขอให้ท่านนี้ไตร่ตรองไปก่อนบางทีท่านก็คือไม่ได้คิดอะไรคือเราพูดแบบบริสุทธิ์แต่ว่าคนฟัง อาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะมันเป็นช่วงจังหวะดวง ดวงเคราะห์ของท่านเรื่องนี้มันยังติดอยู่มันยังมี วิบากกรรมอยู่นิดหนึ่งเรื่องคำพูดคำจานะคะดังนั้นจะพูดจะจาในเรื่องอะไรเรื่องของใครของเราของคนอื่นหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านนี้ได้พินิจพิจารณาในคำพูดที่จะพูดออกไปก่อนนะคะ ให้ไตร่ตรองได้ก่อนพูดแล้วทุกอย่างมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะพูดจาดีเข้าไว้นะคะแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะที่ว่าจะมีความขัดแย้งก็มันก็จะเกิดขึ้นกับคนหนึ่งละอาจจะไม่ไตร่ตรองก่อนหรือว่าเป็นคนที่ตามนิสัยส่วนตัวเป็นคน หัวร้อนไวหรือว่าอารมณ์เสียง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคนใจเย็นๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องปัญหา แม่หมอก็บอกไปแล้วล่ะท่านที่เกิดราศีพฤษภนี้ท่านโชคชะตาดีในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่มีปัญหาเลยก็คือเรื่องการเงินนะคะ บางคน ที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะจะเป็น หวยจะเป็นลอตเตอรี่หรือว่าหุ้นหรือว่าอะไรก็ได้ในการเสี่ยงโชคนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จดีนะคะหรือบางคนก็นำเอาเงินมาสร้างกำไรนำเอาเงินมาลงทุนสร้างกำไรให้ได้เงินอย่างนี้ก็ได้ถือว่าเป็น ก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะคนที่ชอบเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นอะไรช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเฉพาะช่วงระหว่างช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภได้การเงินเป็นกอบเป็นกำจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านนี้รู้สึกว่า จะมีซิกเซนส์อยู่สักนิดหนึ่งอย่างเช่นบางคนก็ฝันแม่นฝันแล้วแม่นแล้วเอามา ตีความหมายที่จะเสี่ยงโชคนี่ก็เป็นจริงอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ก็สรุปแล้วการเงินไม่มีปัญหาและการงาน ก็ไม่มีปัญหานะก็มีความอยู่เย็นเป็นสุขสุขสบายดี ชิวๆนะคะ แต่ถ้าว่า ท่านก็จะตึงเครียดนิดหนึ่งโดยเฉพาะ ท่านผู้หญิงที่มีความรักนะคะ คือบางครั้งบางคราในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ระหว่างเรากับคู่รักของเรานี้บางทีมันก็ เป็นการขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันนะคะ ขัดแย้งเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว ความหึงหวงอะไรอย่างนี้ คือท่านอาจจะคิดมากคิดลบไปแล้วก็เกิดเป็นอารมณ์เสียหัวร้อนเกิดเป็น ทำให้ตัวเองนี้ต้องหงุดหงิดต้องปวดหัวต้องเครียดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกท่านอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ ทีนี้กล่าวโดยสรุปสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เห็นชัดเจนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้ก็คือ เรื่องการเดินทาง ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของท่านนี้เหมือนกับชีพจรลงเท้าเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยมากเลย เดินทางไปนั่น เดินทางไปนี่ เดินทางไปทำบุญตรงนั้น เดินทางไปทำบุญตรงนี้ หรือเดินทางไป เยี่ยมคนนั้นเยี่ยมคนนี้ เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างภาค เดินทางไปต่างประเทศ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ และในการเดินทางของท่านนี้ มันเป็นการเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีและมีความสุขและ มีโชคมีลาภด้วยนะคะ และใน เรื่องการเสี่ยงโชคก็เหมือนกัน หากแม้นว่าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้ ท่านอาจจะมีโชค ลาภจากการเดินทางก็ได้นะคะ จากการเดินทางหรือว่ายวดยานพาหนะของท่านหรือของคนอื่นหรือของใครก็ได้คือท่านจะมี sixth sense รู้อยู่นะคะ จะเป็นอย่างนั้น เอาสรุปแล้วก็คือดวงชะตาเดือนพฤศจิกาท่านสดใสดีมากๆเลย และได้เดินทางบ่อยๆมากเลย เดินทางไปเที่ยว เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ล่ะ แต่การเดินทางมันสร้างให้เรานี่มีความสุขทั้งทางใจและทางกายดีมากๆเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบการทำนายโชคชะตาราศี พฤษภไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมๆภาพรวมๆนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งเลยนะคะ การดูความแม่นยำความฉมังมันจะมีจากคนหมู่มากนะคะ หากแม้นว่า ใครต้องการอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวของเราโดยตรงแล้ว เพื่อให้เกิดความแม่นยำและฉมังยิ่งนัก ก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะการที่ท่านได้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้ แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ทั้งไพ่เลอนามองและไพ่ทารอตนี้นะคะ เพื่อให้เกิดพลังงานบวก แล้วท่านนี้ก็สามารถที่จะได้มี ญาณสัมผัสพิเศษ เลือกไพ่ใบที่เป็นความหมายที่แท้จริงของดวงชะตาท่านนะคะ แล้วท่านก็จะได้รู้ว่าดวงของท่านเป็นอย่างไร อันนี้คือดูดวงแบบส่วนตัว แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาดูส่วนตัว เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกันอยู่ห่างคนละประเทศอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาค อะไรประมาณนี้นะคะ มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็มาดูดวงชะตากัน ทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยมาดูแล้วแม่หมอก็จะเปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องเปิดวิดีโอ แล้วท่านก็ จะสามารถเลือกไพ่นี้ได้ด้วยมือของท่านหยิบเอง ท่านจะมีญาณสัมผัสพิเศษอันแรงกล้า เป็นอัศจรรย์อัตโนมัติเกิดขึ้นทันทีทันใด แล้วท่านก็สามารถที่จะมองเห็นไพ่ผ่านจากการวิดีโอ นี้ว่าไพ่ใบไหนที่ท่านชอบที่เป็นจริง ท่านก็จะเลือกได้ในไพ่ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ หรือ หากแม้นว่าใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพียงให้ท่านนี้ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอตรวจเช็คไว้นี้นะคะ ที่ช่อง YouTube ของแม่หมอนี้ ช่อง YouTube ของแม่หมอชื่อว่า Soon Destiny Tarot Channel นะคะ ก็เข้ามาดูมาเป็นและเข้ามาดูแล้วก็มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอมาเป็น FC ประจำแม่หมอด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็น FC ประจำแม่หมอแล้วท่านก็จะไม่ได้พลาดโอกาส เพราะว่า แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนทุกปีตลอดไปเลย เว้นว่าแม่หมอเจ็บป่วยหนักๆก็จะไม่ได้ตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ และแม่หมอก็ยังให้เบอร์โทรไว้อยู่ตรงนี้นะคะ หากท่านมีปัญหาเรื่องดวงหรือเรื่องอะไรก็ได้แต่ดวงเกี่ยวกับความรักการงานการเงินหรือ กลัดกลุ้มใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านโทรมาหาแม่หมอปรึกษาแม่หมอได้หรือว่าจะปรึกษาเรื่องดวงก็ได้โดย ให้ท่านนี้ กด Subscribe เสร็จแล้วให้ท่านนี้บอกวันที่เกิดเดือนที่เกิดพ.ศ.ที่เกิดแล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรแม่หมอตรวจให้ฟรีนะคะไม่คิดสตังค์นะคะ และที่สำคัญ เมื่อแม่หมอดูดวงให้ฟรีตอบให้ฟรีแล้ว แม่หมออยากจะขอความกรุณาจากท่านที่เขียนมาถาม ให้ไปอ่านคำตอบที่แม่หมอตอบด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกแม่หมอด้วยกันว่าการที่ท่านได้รับคำทำนายนั้นมันเป็นอย่างไร ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าท่านอยากจะแนะนำให้ แม่หมอมาพูดอะไรเรื่องอะไรในการทำนายโชคชะตาก็เขียนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะจะให้แม่หมอทำเป็นรูปแบบไหนก็เขียนมาบอกเพราะแม่หมอจะได้นำมาปรับปรุงแก้นะคะ โอเค สำหรับท่านที่มารับชมทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะหรือท่านที่ยังไม่เป็น FC แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะทั้งคนไทยและคนต่างประเทศขอขอบคุณกันทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมี ขอให้ท่านนี้ ได้รับกุศลผลบุญ ขอให้บุญหนุนนำให้ท่านมีความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ ขอให้บุญกุศลนั้นขจัดบ่วงเวรบ่วงกรรมบ่วงมารให้ออกไปจากชีวิตของท่านนะคะ ขอให้ชีวิตของท่านนี้จงได้รับแต่แสงสว่างจากกุศลผลบุญที่ท่านสร้างมา แม่หมอก็ขออวยพรขอให้ท่านนี้ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย ขอให้พ้นจากสภาพเสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียง โอเค แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much. Thank you so much.